เมื่อก่อนเรานะติดโทรศัพท์มาก แม่ของเราก็จะคอยว่าคอยห้ามเสมอ และเราก็เชื่อฟัง จนทุกวันนี้เราไม่ติดโทรศัพท์เหมือนเมื่อก่อน แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า แม่ของเราติดโทรศัพท์ซะเอง แล้วติดหนักมากด้วยนะ เรากับพ่อกลุ้มใจมาก ไม่รู้จะทำยังไง ให้แม่เลิกติดโทรศัพท์สักที แม่วันนี้มีอะไรให้หนูกินบ้างอ่ะ หนูหิวแล้ว แม่ไม่ได้ทำกับข้าวนะวันเนี้ย อยากกินอะไรก็ไปหากินเองละกัน ช่วงเนี้ยแม่ไม่ค่อยทำกับข้าวเลยอ่ะ เราต้องกินมาม่าเป็นประจำ นี่คุณผมไปทำงานแล้วนะ โอเคโอเค ไปเถอะ ตอนเย็นเจอกันนะ บ๊ายบาย รีบไปรีบไป ฉันกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ เฮ้ย พูดอะไรมากมายเนี่ย แม่ทำอะไรอยู่อะทำไมเข้าห้องน้ำนานจัง แม่ยังทำธุระไม่เสร็จเลยลูก เร็วๆหน่อยสิแม่ หนูปวดอือ เออ รู้แล้วรู้แล้ว อย่าบอกนะที่แม่เข้าห้องน้ำนานเพราะมัวแต่เล่นโทรศัพท์เนี่ย เล่นโทรศัพท์ก็ส่วนหนึ่ง แต่แม่ถ่ายหนักด้วยไง มันก็เลยนานแกปวดอึไม่ใช่หรอ รีบไปเข้าห้องน้ำสิ แม่ดึกแล้วนะ นอนเถอะ ถ้าง่วงพ่อก็หลับสิ จะมายุ่งกับแม่ทำไมล่ะ ก็ไม่อยากจะยุ่งหรอก แต่แสงโทรศัพท์มันแยงตาพ่อ มันทำให้พ่อนอนไม่หลับ งั้นเดี๋ยวจะปรับแสงโทรศัพท์ลงให้ละกัน แล้วก็อย่าหัวเราะดังนะ หนวกหู รู้แล้วน่ะ นับวันแม่ของฉันติดโทรศัพท์หนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเล่นโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านก็เล่นโทรศัพท์ ทำกับข้าวก็เล่นโทรศัพท์ เข้าห้องน้ำก็ยังเอาโทรศัพท์ติดตัวไปด้วย ช่วงเวลาที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แม่ก็ไม่วางโทรศัพท์ แม่ลองกินไข่พะโล้ที่พ่อซื้อมาสิ อร่อยมากเลยนะ แม่เสาร์อาทิตย์นี้พ่อว่าเราพาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัดกันดีไหม แล้วเราจะไปเที่ยวจังหวัดไหนดี แล้วแต่เลย อย่าถามมากได้ไหม คนกำลังดูซีรีส์อยู่ แม่เขาไม่สนใจเราหรอกจ้ะพ่อ เขาโฟกัสที่โทรศัพท์อย่างเดียวเลย มิวกี้ลูก พ่อขอคุยด้วยหน่อยจ้ะพ่อ เราจะทำยังไงกันดีเนี่ยลูก นับวันแม่ยิ่งติดโทรศัพท์มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นดิพ่อ แต่ก่อนแม่ก็ไม่ขนาดนี้นะ ยังทำกับข้าวทำงานบ้านบ้าง แต่เดี๋ยวนี้งานบ้านโยนให้หนูทำหมดเลย เพื่อที่ตัวเองจะได้ไปเล่นโทรศัพท์ พ่อกลุ้มใจมากเลยทำยังไงดีนะ ให้แม่เลิกเล่นโทรศัพท์เนี่ย เอาอย่างนี้ไหมพ่อ ในเมื่อแม่ไม่สนใจเรา เราก็ไม่ต้องสนใจแม่ ถ้าเขาอยากเล่นโทรศัพท์ดีนะ เราก็ปล่อยเขาไปเลย ก็ดีเหมือนกันนะลูก เอ๊ะ ทำไมช่วงเนี้ยฉันไม่เห็นสองพ่อลูกเลยเนี่ย พ่อหนูสนุกมากเลย อาทิตย์หน้าพ่อต้องพาหนูไปเที่ยวทะเลอีกนะ ได้สิลูก นี่สองพ่อลูกแอบไปเที่ยวทะเลมาเหรอ ทำไมไม่ชวนแม่เลย ก็แม่มัวแต่เล่นโทรศัพท์อ่ะ ไม่สนใจหนูกับพ่อเลย พวกเราก็เลยไปเที่ยวกันเอง แล้วปล่อยแม่ไว้กับโทรศัพท์ ทุกวันนี้แม่ติดโทรศัพท์จนไม่ทำอย่างอื่นเลย ฮะ แม่เนี่ยนะติดโทรศัพท์ ก็ไม่นะ แม่ก็เล่นทั่วๆไปเอง แม่ไม่รู้ตัวจริงๆหรอว่าตัวเองอะติดโทรศัพท์มากแค่ไหน ไม่ เวลาคุยแม่ก็ถามคำตอบคำ ตาแม่ก็มองแต่โทรศัพท์ แม่เป็นแบบนั้นจริงๆหรอ ก็ใช่นะสิแม่ พ่อกับลูกกลุ้มใจจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แม่ขอโทษนะ ต่อไปแม่จะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้ว ส่วนโทรศัพท์ก็เก็บไว้ก่อนละกัน แม่แม่อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนนะทำไมไม่ตอบเนี่ยทำไมชักช้าแบบนี้ชักจะโมโหแล้วนะจ้าลูกแม่อยู่นี่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมชักช้าจังหนูเรียกตั้งนานทำไมเพิ่งมา แม่ก็รีบสุดๆแล้วลูก ลูกนั่นแหละใจร้อน เวลาหนูพูดเนี่ยแม่อย่าเถียงได้ไหมหนูไม่ชอบ แม่ก็รู้นี่ถ้าหนูโมโหขึ้นมา คนในบ้านเนี้ยอยู่กันไม่สุขแน่จ้าลูกแม่ขอโทษแม่จะไม่เถียงลูกอีกแล้ว ว่าแต่ลูกเรียกแม่มาทำไม หนูหิวก๋วยเตี๋ยวอ่ะไปซื้อมาให้กินหน่อยสิเอาก๋วยเตี๋ยวเรือนะจ้าลูก โอ๊ย เก้าอี้อะไรเนี่ยทำไมมาอยู่ตรงนี้ เกะกะจริงๆเลย เดี๋ยวเคว้งทิ้งดีไหมเนี่ย มิวกี้ลูกลูกทำแบบนั้นทำไม ก็มันขวางทางหนูนี่ เห็นไหมเนี่ยหนูเดินชนมาจนขาช้ำหมดเลย เก้าอี้มันก็อยู่ของมันดีๆนะลูก ลูกต่างหากที่เดินไม่ระวังเอง ไปเดินชนมันเองแล้วจะไปโทษมันได้ยังไงล่ะลูก นี่พ่อเข้าข้างไอ้เก้าอี้บ้าเนี่ยมากกว่าหนูเหรอ พ่อรู้ไหมว่าพ่อกำลังทำให้หนูโมโหอยู่นะพ่อแค่ชี้แนะทางที่ถูกต้องให้ลูกเฉยๆ ไม่ต้องมาชี้แนะอะไรหนู หนูโตแล้วหนูคิดเองได้ ลูกนะลูกเฮ้ย โอ๊ยหายไปไหนเนี่ยทำไมหาไม่เจอ นี่ฉันชักจะโมโหแล้วนะ มิวกี้เป็นไรลูกทำไมทำลายข้าวของจนบ้านเลอะเทอะแบบนี้ หนูหากระเป๋าเงินหนูอยู่ค่ะแม่ หายังไงก็หาไม่เจอ หนูโมโหแล้วเนี่ย โมโหฉันอยากจะเผาบ้านทิ้งเลย ค่อยๆหาสิจ้าลูก อย่าใช้อารมณ์เดี๋ยวก็เจอ หนูใช้อารมณ์ที่ไหน เนี่ยอารมณ์ปกติของหนูแล้ว งั้นเดี๋ยวแม่ช่วยหา นี่ไงกระเป๋าตังค์ลูกเฮ้ยกว่าจะเจอ แค่ลูกมีสติ ค่อยๆคิด ค่อย ๆทำทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น มิวกี้ลูกเดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปทำธุระนะ สัก2 ทุ่มพ่อกับแม่ถึงจะกลับ อยู่บ้านดีๆล่ะลูก ในตู้เย็นมีไก่กับไข่ ถ้าหิวก็ไปทำอะไรกินนะจ๊ะ ค่ะแม่ นี่สองทุ่ม 10 นาทีแล้วนะทำไมพ่อกับแม่ยังไม่กลับมาอีกเนี่ย ไหนบอกว่าจะกลับ2 ทุ่มไง ไม่ตรงเวลาเอาซะเลย นี่เราก็หิวแล้ว แต่ไม่อยากทำกับข้าวกินเอง โอ้ยยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห ทำไมไม่รับเนี่ย พ่อกับแม่เขาจะรู้ตัวบ้างไหมว่าทำฉันโมโหมากแค่ไหน ไม่รับอีกแล้วอะ กลับบ้านช้าขนาดเนี้ย สงสัยไม่อยากมีบ้านอยู่กันแล้วแน่ๆ ในเมื่อพ่อกับแม่ไม่เห็นความสำคัญของบ้าน ถ้าอย่างนั้นฉันจุดไฟเผาบ้านซะเลย พ่อทำไมบ้านเราไฟไหม้แบบนี้อะนั่นสิแม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วมิวกี้ล่ะ หนูอยู่นี่ โชคดีจังเลยที่ลูกไม่เป็นอะไร แล้วนี่ทำไมบ้านเราถึงไฟไหม้ล่ะลูก หนูนี่แหละจุดไฟเผาเอง ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะลูก เพราะหนูโมโหที่พ่อกับแม่กลับบ้านช้า คอยดูนะ ลูกจะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ลูกทำ ตอนเนี้ยพวกเราสามคนแม่ลูกไม่มีที่อยู่อาศัย ต้องเร่ร่อนมานอนตามศาลาข้างทาง อาบน้ำปั๊มน้ำมันขอข้าววัดกิน ทรัพย์สินจะติดตัวยังไม่มีเลย ถ้าจะไปขอความช่วยเหลือจากญาติก็เกรงใจ ทำไมการไม่มีบ้านมันลำบากแบบนี้อ่ะ พ่อคะแม่คะหนูทนไม่ไหวแล้วนะ ถ้าวันนั้นลูกรู้จักควบคุมอารมณ์ไม่หัวร้อน พวกเราก็คงมีบ้านมีที่ให้ซุกหัวนอน ไม่ต้องออกมาเร่ร่อนแบบนี้ หนูได้บทเรียนจากการที่หนูเป็นคนหัวร้อนแล้ว ต่อไปหนูจะไม่ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วค่ะ